สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoScope AS วันนี้เรามีรีวิวรถยนต์ที่กำลังได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ Suzuki Xbee รุ่นใหม่ล่าสุดสีแดงพิเศษที่หลายคนชื่นชอบการออกแบบที่แตกต่างและสะดุดตาทำให้รถคันนี้กลายเป็นกระแสในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถยนต์คอมแพคที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน เรามาเริ่มกันที่การออกแบบภายนอกก่อนเลย ภายนอกของ Suzuki Xbee ได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์รถยนต์ SUV ผสมผสานกับความเป็นรถแฮตช์แบ็กทำให้ดูแข็งแกร่งแต่ก็ยังมีความน่ารักในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ารถมาพร้อมกับไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าโครเมียมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม กันชนหน้ามีเส้นสายที่แข็งแรงช่องระบายอากาศถูกจัดวางอย่างลงตัว ช่วยให้ระบบเครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ตชัดเจน ล้ออัลลอยลายพิเศษขนาด 16 นิ้วที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ตัวรถดูมั่นคงและทันสมัย ด้านท้ายของรถออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์ ไฟท้าย LED ขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดในทุกสภาพถนน และยังมีสปอยเลอร์เล็กๆ เพิ่มความสปอร์ตได้อย่างลงตัวเมื่อเข้ามาสู่ห้องโดยสาร Suzuki Xbee ก็ไม่ทำให้ผิดหวังภายในกว้างขวางกว่าที่คิดคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงทำให้ทุกการเดินทางสนุกสนาน เบาะนั่งออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็ให้ความรู้สึกสบาย แผงหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางและระบบแจ้งเตือนต่างๆ ใช้งานง่ายมองเห็นชัดเจนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ มาพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ระบบโทรศัพท์และระบบนำทางทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทุกอย่างได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านสมรรถนะ Suzuki Xbee ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกลก็ทำได้ดีเยี่ยม อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ALLGRIP ที่ช่วยให้มั่นใจมากขึ้นเมื่อขับบนถนนลื่นหรือเส้นทางที่ท้าทาย ด้านความปลอดภัยก็ถือว่าครบถ้วน มีทั้งระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบควบคุมการทรงตัว ESP รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันและกล้องมองหลังที่ช่วยให้การถอยจอดปลอดภัยยิ่งขึ้น ฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้ Suzuki Xbee เป็นรถที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่ต้องการรถคันแรก คนทำงานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว หรือครอบครัวเล็กที่ต้องการรถสำหรับใช้งานทุกวัน ในส่วนของราคาจำหน่าย Suzuki Xbee รุ่นใหม่นี้เริ่มต้นประมาณ 750,000 บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัย และเทคโนโลยีภายในรถหากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน Suzuki Xbee มีความโดดเด่นที่การออกแบบและระบบขับเคลื่อนที่ยืดหยุ่นมากกว่า อีกทั้งยังมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดกว่าหลายรุ่น ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้หลายคนตัดสินใจเลือกคันนี้ AutoScope AS มองว่ารถคันนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี ทั้งด้านดีไซน์ที่สดใสสีสันที่สะดุดตาและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว หรือการเดินทางออกต่างจังหวัดที่ต้องการสมรรถนะและความมั่นใจ Xbee ก็สามารถทำได้ดีทั้งหมด และนี่คือรีวิวฉบับเต็มจาก AutoScope AS หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ